เกษตรกร สิบ ล้านคนนะครับ จาก สิบ ล้านคนเลยนะครับ รับ ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ ทีแรกบอกว่า เหมือนจะเป็นในๆนะ แผนก็จะบอกว่า น่าจะให้เป็นครั้งเดียวเลย หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเคาะแล้วครับ อนุมัติแล้ว แจกเกษตรกร สิบ ล้านคน ให้ ห้าพัน บาทครับ สาม เดือนนะ ก็รวมเป็น หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้อนุมัติเรียบร้อย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าเดือนละ ห้าพัน ครับ ก็ใครเป็นเกษตรกรก็ เตรียมไปรับนะฮะ ซึ่งเข้าใจว่า จะโอนเข้าบัญชีธกสเลยนะ นะครับ เหมือนจะใช้ระบบที่ว่าคุณเป็นเกษตรกรเนี่ยซึ่งมีข้อมูลอยู่ ในส่วนกลางนะฮะ มีข้อมูลอยู่กับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะทยอยโอนทยอยโอนให้เลย ซึ่งจะง่ายกว่านะง่ายกว่าไอเยียวยาโควิดไอชุดแรกของกลุ่มอาชีพอิสระ หรือว่าหาเป้แผงลอย หรือกลุ่มตกงานมัคคุเทศก์นะแท็กซี่ นะครับวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบนี้จะง่ายกว่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่า จะมีกลุ่มเกษตรกรเดือดร้อนอะไรอีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีกลุ่มที่ตกหล่นแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเกษตรกร อันนี้ไม่แน่เดี๋ยวต้องมี การร้องเรียนนะฮะขอเข้าไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรเพิ่มก็อาจจะมีนะไม่แน่นะฮะ อีกข้อหนึ่งก็คือ มีคำถาม แล้วเงินเยียวยาเนี่ยจะเกี่ยวกับผลผลิตที่มีประกันราคาไหมหรือว่าหรือว่าผลผลิตเสียหายไหมเช่นน้ำท่วมนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าข้าวเน่าหรือผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการหรือผลผลิตเสียหายนะครับอันนี้ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะก็จะให้ส่วนที่มีผลกระทบ กับพืชไร่พืชสวนข้าวนาตรงนั้นก็เป็นส่วน ที่ประกันราคาให้หรือเอ่อเรียกว่ายังไงดี ที่จะเยียวยาให้คนละส่วนกันเลยนะครับนะคนละส่วนกันนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน นะครับ โฆษกรัฐบาลนะครับเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบ ที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เสนอผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ในคราวประชุมครั้งที่ สองทับสองห้าหกสาม ตามมติคณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ที่ได้พิจารณากลั่นกรองข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานและโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบอาชีพและผู้ประกอบการซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิดของกระทรวงการคลังโดยอนุมัติสองโครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเป้าหมายของโครงการ จำนวนไม่เกิน สิบหก ล้านราย วงเงินของโครงการไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะฮะ ในวงเล็บนะครับ โดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการ จาก การระบาดของ โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ พศสองห้าหกสาม ไม่เกิน หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับอ่ะ โครงการที่สองนะครับสองโครงการ สองโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนี่แหละชุดนี้แหละนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจาก จากการระบาดของ โควิด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามกลุ่มเป้าหมายของโครงการจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านราย วงเงินของโครงการไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท นะครับ ในวงเล็บโดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของ โรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองห้าหกสาม ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเช่นกันนะฮะ สาระสำคัญของเรื่องก็คือ หนึ่ง โครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย ให้แก่ ประชาชนได้รับผลกระทบจากโควิด ของกระทรวงการคลังภายใต้แผนงานหรือโครงการวัตถุประสงค์บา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 นะฮะเพื่อช่วยบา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 จำนวน สิบหก ล้านคน วงเงินโครงการ รวมไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท เอออ่ะ ซึ่งเบิกจ่ายงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองห้าหกสาม รวมจำนวนเงิน รวมจำนวนเงินไม่เกิน เจ็ด หมื่น ล้านบาท และเงินกู้ตามพระราชกำหนด จำนวน แสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรง รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนามาแล้วนะ จนถึง สามสิบ มิถุนายน ก็คือ สาม เดือนนะครับ อ่า ไปสองโครงการเลย โครง โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ นะฮะ ชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรบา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 ยาวมันมันเป็นเนื้อหาซ้ำเนาะ อ่ะ ยาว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 มาปุ๊บ รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่ เดือน พฤษภาคมก็คือเดือนหน้านี้นะครับ ถึงกรกฎาคม เออ ก็คือ สาม เดือน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรไม่เกิน สิบ ล้านรายนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มแรก ได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับ กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมง จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านราย และ สอง เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มที่สองได้แก่เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียน ไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายไงรวมแล้วก็คือเป็น สิบ ล้านรายนะฮะรวมเป็นเงินของโครงการไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ เออ ก็แค่นี้ อ่านไปอ่านมาแล้วงงซ้ำไปซ้ำมาก็ไม่งงเท่าไหร่นะแต่ว่ามันซ้ำซากจังเลย สรุปโดยรวมทั้งหมดก็คือเกษตรกรนะฮะก็มีอยู่สองส่วนนั่นแหละส่วนที่ แปดจุด สี่ ล้านรายนะก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วนั่นแหละนะเป็นเกษตรและปศุสัตว์ด้วยอะไรประมาณนี้นะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ที่ยอด หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายนะฮะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายไง นะครับ เอาเป็นว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะครับติดตามข่าวสารกันต่อไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่พิจารณาให้แล้วนะทีแรกไม่ให้ด้วยนะฮะข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ